Nippon Paint Texture Coating Terracoat Texture Coating หรือ TTC สีสร้างลายจากวัสดุพิเศษ คราฟทุกพื้นผิวให้มีมิติ และเนรมิตลวดลายได้หลากหลาย ขั้นตอนการเตรียมพื้นผิว หากพื้นผิวเป็นปูนเก่า หรือรอยแตกร้าว ให้ซ่อมแซมให้เรียบร้อย ทำความสะอาดพื้นผิว หลังจากนั้นทารองพื้นโดย Nippon Paint Excel Primer จำนวน 1 เที่ยว Terracoat Texture Coating หรือ TTC โดย TTC จะมีทั้งหมด 5 ลวดลายคือ TTC Excel TTC BT TTC Suede TTC Granu และ TTC Standard โดยทุกลวดลายจะทำการทาสีรองพื้นโดยผลิตภัณฑ์ P Primer Plus รองพื้นโดยเฉพาะของสี TTC ก่อนจึงเริ่มทาสี ขั้นตอนการทาสี TTC Excel อุปกรณ์ในการทำงานสี TTC Excel ได้แก่ สี TTC Excel เกรียงฉาบเหล็ก และเกรียงฉาบพลาสติก เริ่มการทาสี TTC Excel ฉาบสี TTC Excel ด้วยเกรียงฉาบเหล็ก จากนั้นใช้เกรียงฉาบพลาสติกสร้างลวดลายตามที่ต้องการ ขั้นตอนการทาสี TTC BT อุปกรณ์ในการทำงานสี TTC BT ได้แก่ สี TTC BT ลูกกลิ้งรังผึ้ง เกรียงฉาบและแปรงขนอ่อนสำหรับการทำลวดลาย BT สวรรณา เริ่มการทาสี TTC BT ทาสี TTC BT ด้วยลูกกลิ้งรังผึ้ง สร้างลาย TTC BT สวรรณาโดยใช้เกรียงฉาบเหล็ก ฉาบสีลงบนผนัง จากนั้นสร้างลายสวรรณาด้วยแปรงขนอ่อน ขั้นตอนการทาสี TTC Suede อุปกรณ์ในการทำงานสี TTC Suede ได้แก่ สี TTC Suede เกรียงฉาบเหล็ก และเกรียงฉาบพลาสติก เริ่มการทาสี TTC Suede ฉาบสี TTC Suede ด้วยเกรียงฉาบเหล็ก จากนั้นใช้เกรียงฉาบพลาสติกสร้างลวดลายตามที่ต้องการ ขั้นตอนการทาสี TTC Granu อุปกรณ์ในการทำงานสี TTC Granu ได้แก่ สี TTC Granu เกรียงฉาบเหล็ก เริ่มการทาสี TTC Granu สร้างลวดลาย TTC Granu ด้วยเกรียงฉาบเหล็ก ขั้นตอนการทาสี TTC Standard โดย TTC Standard จะแบ่งออกเป็น 7 ลวดลายย่อย โดยจะมีวิธีการทาหรือสร้างลวดลายที่แตกต่างกันไป เริ่มการทาสี TTC Standard ในลวดลายต่างๆ สร้างลวดลาย TTC Standard Bloom โดยฉาบสีด้วยเกรียงฉาบเหล็ก และใช้ไม้กวาดเพื่อสร้างลวดลาย สร้างลวดลาย TTC Standard Sandstone โดยใช้เกรียงฉาบเหล็กเพื่อฉาบสีและสร้างลวดลาย สร้างลวดลาย TTC Standard Caviar โดยใช้กาวพ่นสี ข้อแนะนำในการพ่น ใช้หัวพ่นขนาดเล็ก และใช้ลมพ่นแรง สร้างลวดลาย TTC Standard Valley โดยใช้กาวพ่นสี ข้อแนะนำในการพ่น ใช้หัวพ่นขนาดกลาง และใช้ลมพ่นกลาง สร้างลวดลาย TTC Standard Flat Valley โดยใช้กาวพ่นสี ข้อแนะนำในการพ่น ใช้หัวพ่นขนาดกลาง และใช้ลมพ่นกลาง หลังจากนั้นใช้ลูกกลิ้งพลาสติกกลิ้งทับเพื่อสร้างลวดลาย ข้อแนะนำในการกลิ้ง ทำให้ลูกกลิ้งหมาดอยู่เสมอ สร้างลวดลาย TTC Standard Hill โดยใช้กาวพ่นสี ข้อแนะนำในการพ่น ใช้หัวพ่นขนาดใหญ่ และใช้ลมพ่นเบา สร้างลวดลาย TTC Standard Flat Hill โดยใช้กาวพ่นสี ข้อแนะนำในการพ่น ใช้หัวพ่นขนาดใหญ่ และใช้ลมพ่นเบา หลังจากนั้นใช้ลูกกลิ้งพลาสติกกลิ้งทับเพื่อสร้างลวดลาย ข้อแนะนำในการกลิ้ง ทำให้ลูกกลิ้งหมาดอยู่เสมอ หลังจากทำการทาสีสร้างลวดลายเสร็จแล้วทุกครั้ง ให้ทาทับด้วย Nippon Paint Texture Clear Coat แล้วทิ้งไว้ให้แห้งเป็นเวลา 24 ชั่วโมง Nippon Paint Texture Coating นวัตกรรมสีสร้างลายที่มีความทนทานมากกว่าสีทั่วไป สามารถระบายความชื้นได้ดี มีความยืดหยุ่นสูง และยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย Nippon Paint Texture Coating Terracoat Texture Coating หรือ TTC สีสร้างลายจากวัสดุพิเศษ คราฟทุกพื้นผิวให้มีมิติ และเนรมิตลวดลายได้หลากหลาย มั่นใจในคุณภาพ ครอบคลุมทุกงานพื้นผิว Nippon Paint TheCoatingsExpert ผู้เชี่ยวชาญทุกงานสี